สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องขายนะครับ ผมเซลแม็กกี้ร้านดีเจริญยนต์ วันนี้ผมก็อยู่กับ Ducati Scrambler Full Throttle นะครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 16 ไมล์วิ่งมาแค่ 12,000 โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Scrambler เครื่องยนต์ 800 ซีซีนะครับ ของแต่งคันนี้ก็บอกได้เลยว่าจัดมาเต็มมากๆ แต่งมาเยอะมากๆ รอบคันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับของแต่งก็จะมีชิลแต่งนะครับ แล้วก็การ์ดไฟหน้าแต่งนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวมือเบรกมือคลัตช์อันนี้ก็เป็นของ Brembo อิตาลีแท้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะได้คลัตช์น้ำมันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกันสะบัดแต่งนะครับจาก YSS นะครับ แล้วก็จะได้ตัวฝาน้ำมันแต่งอันนี้จาก TWM นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ก็ผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี warranty หลังการขายและบริการของร้านนะครับ ส่วนรับประกันเรารับประกันรถทั้งคันเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็มี crash bar แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีนี่เลย อันนี้คือ ram air นะครับ ก็ช่วยในการดูดอากาศ ฝาครอบแข้งแต่งนะครับ อันนี้เป็นแบบใสนะครับ นี่ก็แบบหล่อมากเลยนะครับคันนี้ อันนี้ก็เป็นท่อ Termi แท้จากโรงงานเลยนะครับสำหรับข้างๆ ก็จะมี rack ใส่กล่องนะครับ อันนี้ก็ให้ 2 ใบเลยนะครับ แล้วก็ตัวท้ายอันนี้เป็นไฟท้ายแต่งแบบ LED นะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ อันนี้เป็นเบาะตอนเดียวนะครับ เป็นเบาะเดิมนะครับ ตัวนี้คันนี้นะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ 299,000 บาทสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อสดนะครับ ก็ติดต่อมาที่เซลแม็กกี้หรือว่ามาต่อราคากันที่หน้าร้านได้นะครับสำหรับลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 35,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 5,900 ผ่อนได้สูงสุด 48 งวดเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ 2 ชุดนะครับ แล้วก็จะมีสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด ใช้คู่กับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเจ้าของธุรกิจก็จะใช้เป็นพวกใบจดทะเบียนการค้าหรือทวิ50 และ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้กันบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับเสียง Ducati 2สูบก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมรถบิ๊กไบค์รุ่นนี้ หรือว่ารถบิ๊กไบค์รุ่นอื่นในร้านเรานะครับ ก็รบกวนโทรหาเซลแม็กกี้เบอร์ 066-162-0 แล้วก็ 4 นะครับ ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับรบกวนเมมเบอร์ทักไลน์มานะครับ จะตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ